เสร็จแล้วรีบมา จะไปยืนโตโตเตเตอยู่แถวนั้น วัดเข้าใจไหม ไม่ใช่ของท่านผู้เดียว ทำไมไม่รีบวะ ถ้าอยู่ศาลาในเห็นนะถ้าอยู่ศาลานอกเนี่ยเราเห็นเนี่ย ทำไมไม่รีบกว่านี้วะมันน่าจะรีบได้อยู่ช้าทำไม พวกสุเจ้าอยู่ที่ไหนอย่าลืมตัว ถ้ามันลืมตัวแล้วมันไม่ดีทั้งนั้นแหละพระลืมตัว เข้าใจไม่ลืมตัว มันลืมเจ้าของอ่ะเจ้าของเป็นใคร พวกเซ่อทั้งหลายแหล่นะ <laughs> แต่ว่าทางโลกฉลาดอยู่ได้ แต่ว่าเขามาทางธรรมแล้วมันเซ่อ หลวงพ่อด่าที่ตรงที่มันเซ่อทางธรรมเลยสิทางโลกหลวงพ่อไม่ด่าเขาแล้วเขาฉลาดกว่าหลวงพ่อ ถามเขาเลยสิเขาฉลาด เรื่องบัญชงเรื่องบัญชีเรื่อง คอมพิวเตอร์เรื่องอะไรนะเขาเก่งกว่าหลวงพ่อ แต่เข้ามาทางธรรมแล้วเงงงักงัก คลองผ้าก็ไม่ถูกหลุดหลุดลุยลุยนะหลวงพ่อต้องด่าจุดนี้ใช่ไหม ด่าตรงที่มันเซ่อมันซ่านะเซ่อซ่านะ เอาอยู่ในความสงบ ลูกหลานคณะสัตยาญาติโยม เมื่อวานก็เป็นวันสงกรานต์วันที่สิบสาม พี่น้องประชาชนมีท่านนายอำเภอ ท่านผู้กำกับหัวหน้าส่วนราชการ มามุดน้ำดำหัวตามประเพณี แต่ก่อนหน้านี้หลวงพ่อก็ไม่ไม่ได้อยู่วัด ตามปกติท่านจะเข้ามาวันช่วงวันที่เก้าที่สิบ เพราะ ส่วนราชการ จะไม่ได้แยกย้ายกัน อย่างพร้อมหน้าพร้อมพร้อมตากัน กับพี่น้องประชาชนแต่ปีนี้หลวงพ่อมี สาธารณกิจลงไปกรุงเทพเพิ่งกลับขึ้นมาวันที่สิบเอ็ด เย็น วันที่สิบสองหลวงพ่อขอพักผ่อน วันที่สิบสามก็เมื่อวานนี้ ก็หัวหน้าส่วนราชการ พี่น้องประชาชนในท้องถิ่นเข้ามา ทำพิธีมุดน้ำดำหัว แต่ก็ถ้าดูๆแล้วก็ไม่มากเหมือนปีก่อนๆเพราะเหตุไรเพราะว่า คนในท้องถิ่นจงจะไปที่อื่นกระจุยกระจายกันละ พอหลวงพ่อมาวันที่สิบสามเมื่อวานนี้ วันนี้เป็นวันที่สิบสี่ เมษายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าวันนี้เป็นวันขึ้นแปดค่ำนะคณะสัตยาญาติโยมลูกหลานเป็นวันพระ เป็นวันสมาทานศีลของ พวกเรา เป็นวัน รักษาศีล ผู้ที่เคยรักษาศีลว่าข้าพเจ้าจะรักษาศีล ห้ารักษาศีลอุโบสถตลอด ในวันพระแปดค่ำสิบห้าค่ำอันนี้ก็อย่าลืมนะ ให้พวกเราถึงจะไม่ได้รับ สมาทานจากหลวงพ่อให้พวกเราพวกเราวิรัตเจตนา สมาทานตั้งแต่นู้นตั้งแต่ตื่นนอนขึ้นมาตีสามตีสี่ขึ้นมาแล้วก็ไหว้พระ พอไหว้พระเสร็จแล้วก็นะโมตัสสะภะคะวะโตพุทธังธัมมังสังฆังทุติตาติ จากนั้นก็ปานาติปาตาเวรมณีอย่างที่พวกเราศึกษานั่น จนถึงถ้ารักษาศีลห้ากับสุราเมรยมัชฌปมา ทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานศีลห้า อันนี้ก็เป็นศีลแล้วนะคณะสัตยาญาติโยม ไม่ต้องมารับกับพระแต่ตามไม่จริงมา ถึงวัดพระก็รับอีกก็ได้ รับอีกสมาทานศีลอีกเป็นรอบที่สอง ถ้าว่าเราอยู่ในบ้านของเราเราก็เนี่ยไม่ ไม่ได้มีภาระธุระไม่ได้มา เราก็สมาทานในบ้านของเราหรือเราอุโบสถเสร็จเรียบร้อยแล้วก็สมาทานอุโบสถศีล อิมานิอัฏฐสิกขาปทานิสมาธิยามิข้าพเจ้าขอสมาทานศีลแปด อัฏฐสมาธิยามิสมาทานศีลให้ข้าว่าตั้งรัฐวิรัตเจตนารักษาศีลแปด ก็เป็นศีลทางนั้นล่ะนะ อันนี้ก็คือ วันพระพวกเราจะได้ลดละ การประกอบคุณงามความดี เพราะพระพุทธเจ้าท่านบัญญัติไว้ตั้งแต่เริ่มแรก ที่พระพุทธศาสนาอุบัติขึ้นใหม่ อย่างสเปะสปะไม่รู้จะไปทางไหนพระเจ้าพิมพิสารก็ได้กราบทูลพระพุทธเจ้าว่า พุทธบริษัทมากมายขึ้นมาแล้ว ควรจะมีวันสำคัญ ในพระพุทธศาสนาเป็นวันฟังธรรมวันธรรมัสวนะคือวันฟังธรรมและวัน มาพบปะสังสรรค์กัน พระพุทธองค์จะเอาวันไหนเอาแปดค่ำสิบห้าค่ำดีไหมหนอพระเจ้าข้าพระพุทธองค์ก็อนุมัติตามพระเจ้าพิมพิสารนะ พระพุทธเจ้าพิมพิสารเสนอก่อนนะ พระพุทธองค์ก็ได้อนุมัติตาม เพราะนั้นจึงถือเป็นประเพณีกันมา แต่แต่ครั้งพุทธกาลแปดค่ำสิบห้าค่ำเป็นวันประกอบคุณงามความดี เป็นวันประกอบบุญกุศล แต่หลายหลายวันมาแล้วนะตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ดที่หลวงพ่อขึ้นมาสิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม เออมีแต่พูดเรื่องวันสงกรานต์ประพฤติตนอย่างไร เราควรจะทำตนอย่างไรในวันสงกรานต์ลูกหลาน ลูกเล็กเด็กแดง ลูกหลานที่เกิดใหม่ใหญ่ที่หลังพ่อแม่ควรจะแนะนำสั่งสอนอย่างไร หลวงพ่อได้พูดมาหลายวันนะวันนี้จะพูดเรื่อง ต้นตอ ต้นตอของเรื่องราวต่างๆต้นตอของเรื่องราวต่างๆคืออะไร หลวงพ่อจะยกถึงพระพุทธเจ้านะ พระพุทธเจ้าพระพระบรมครูของพวกเรา ก่อนที่พระพุทธเจ้าจะได้ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ พระพุทธองค์เป็นกษัตริย์กรุงกบิลพัส จากนั้นก็หนีออกจากเวียงวังกลางคืนนะ หนีออกจากเวียงวังกลางคืน ไปบำเพ็ญพรตอยู่ในป่า ถึงเวลาทั้งหกปี ไปบวชที่ฝั่งแม่น้ำอโนมานาทีในประเทศอินเดียนะ แต่พอวันถึงเดือนวันเดือนหกเพนนะ พระพุทธองค์ได้ บำเพ็ญอะไร ได้พบหนทางได้พบหลักธรรม ได้พบแนวความคิด ที่เป็นอมตะ จากนั้นพระองค์ได้บำเพ็ญ ตอนหัวค่ำ เกิดญาณทัศนะเกิดฌานเกิดความรู้พิเศษขึ้นมาในวันนั้น ใครว่าหูแจ้งตาสว่าง ดวงพระทัยใจของพระองค์เปิด สว่างขึ้นมาแต่ก่อนมันมืดมิดปิดตาคิดอะไรก็ไม่ออกคิดอะไรไม่ออก เหมือนกับเรา คิดบวกลบคูณหารอย่างนั้นอ่ะคิดยังไงไม่ออกพอวันอีกสักวันหนึ่งมันเปิดโล่งโอ้ใช่ถูกต้องนะลักษณะอย่างนั้นแหละ อันนี้พระพุทธเจ้าก็เหมือนกันท่านท้องลองผิดลองถูกลองถูกลองผิด ถึงหกปี แต่วันเดือนหกเพนน่ะพระพุทธองค์เปิดโล่งในใจเอออันนี้ทางถูกต้องนะ ท่านว่าได้ ได้สำเร็จนะ สำเร็จตามความที่พระพุทธองค์มุ่งมา่ปรารถนา ปรารถนามานมนานแล้วก็ค้นหาสิ่งที่พระองค์อยากจะพบอยากจะเห็น จึงได้ตรัสรู้ ตอนหัวค่ำนะว่าปุพเพนิวาสานุสติญาณระลึกชาติหนหลังได้ พอถึงเที่ยงคืนจุตูปปาตญาณ การ ดูสรรพสัตว์ทั้งหลายเกิดการเวียนว่ายตายเกิดของสรรพสัตว์ทั้งหลาย สรรพสัตว์ทั้งหลายก็คือเนี่ยพวกเราเนี่ยเป็นสัตว์ทั้งหมดนะ พระพุทธองค์บอกว่าสัตตะเนี่ยแปลว่าผู้คล่องผู้คล่องอยู่ในโลก วัฏฏะสงสารคล่องอยู่ในกิเลสราคะโทสะโมหะ ยังหนีออกจากโลกไม่ได้ ตั้งแต่พรหม พรหมทุกชั้น สวรรค์ทุกชั้น มนุษย์ สัตว์ที่ไร้ฉานแปลว่าสัตตะทั้งหมด แปลว่ายังเป็นยังเป็นผู้คล่องอยู่ในวัฏฏะสงสาร ยังไม่ถึงแดนพระนิพพาน นวสัตตะแปลว่ายังคล่องอยู่ นี่แหละพระพุทธองค์มองดูสัตตะ ทั้งหลาย ทำไมเวียนว่ายตายเกิด สรรพสัตว์ทั้งหลายทำไมไม่เหมือนกัน ไม่เหมือนกันอย่างมาแล้วมนุษย์เกิดมายังไม่เหมือนกันอีก มนุษย์แท้ๆเกิดมาแล้วเป็นมนุษย์เหมือนกันแต่ทำไมไม่เหมือนกัน พระพุทธองค์ก็มองดูท่านมองว่ากรรมกรรมจำแนกให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย แปลกแตกต่างกันถ้าใครทำกรรมดีกรรมดีจะให้ผลถ้าใครทำกรรมชั่วกรรมชั่วจะให้ผล กรรมดีให้ผลเป็นยังไง เป็นที่พึงปรารถนาเสร็จสวยงดงามร่ำรวยโชคดีมีสุข ปรารถนาสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาอันนี้คือว่าบุญ กุศลกุศลให้ให้ผล แต่บาปอกุศลอกุศลคือบาปบาปให้ผล ไปทางต่ำหูหนวกตาบอดบ้าใบโง่เง่าเตาตุน อย่างพวกเราท่านทั้งหลายทั้งหลายได้เห็นในโลกนี่แหละ บางทีคนที่มีบุญก็มีบาปเข้ามาแทรกก็มีเหมือนกันนะ บางทีคนมีบาปบุญเข้าไปแทรกก็มี นี่แหละอันนี้ก็คือ สรรพสัตว์ทั้งหลายเกิดมาในโลก ที่ว่า ดู พอถึงเที่ยงคืนจุตูปปาตญาณการจุติของสรรพสัตว์ทั้งหลายการจำแนกของกรรม เพราะนั้นพระพระพุทธองค์จึงตรัสว่า กรรมชั่วสิ่งที่มันชั่วอย่าทำเสียเลยดีกว่าเมื่อเราทำลงไปแล้ว สิ่งที่มันชั่วนะกรรมชั่ว จะให้ผลตนเองนั่นแหละจะเดือดร้อน ต่อเมื่อภายหลังนี่แหละอันนี้คือ ถึงเที่ยงคืนพอจวนสว่างพระองค์ก็ได้ มองดูสับมองดูพระพระทัยของพระองค์เนี่ยมองดูใจของพระองค์เอง ว่าทำไมมึงทำไมเราจึงมาเวียนว่ายตายเกิดใจตรงนี้มันเกิดมาจากไหน ใจตรงนี้มันเกิดมาจากไหนใจตรงนี้ท่านก็มองมองมองย้อนไปหา ต้นพ่อแม่ของใจตรงนี้นะ พ่อแม่ของใจตรงนี้เกิดมาจากไหนแต่ละคน แต่มองท่านมอง มองใจของพระองค์ก่อนมองพระทัยของพระองค์ก่อน ว่าพระทัยและใจของพระองค์เกิดมาจากไหน ใครเป็นพ่อแม่ของใจดวงนี้ทีแรก ท่านมองไปไปเห็นตัวอวิชชา เออทำมึนเลยใหญ่เลยเออคล้ายๆออกมาจากตัวอวิชชา อวิชชาปัจจยาสังขารา สังขาสังขาราปัจจยาวิญญาณัง นี่แหละสรุปแล้วคือคือใจดวงนี้ออกมาจากความโง่ ความไม่รู้ความหลงความมัวเมา คือกิเลส ตัวอวิชชานะ นี่แหละคือใจดวงนี้ออกมาจากนั้น จากนั้นพอออกมาแล้วเนี่ยเกิดมาแล้วเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารไม่รู้กี่ภพกี่ชาติ เป็นมาเกิดเพราะอะไรด้วยด้วยเหตุผลอันใด ก็เพราะว่ากิเลสราคะกิเลสโทสะกิเลสโมหะโลภโกรธหลง อยู่ในพระทัยใจเป็นสนิมตัวนี้แหละ ปั่นป่วนพลิกคว่ำพลิกหงายพาให้ดวงใจดวงนี้ เวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสาร จากนั้นพระองค์จึงอืมเราจะใช้วิธีกรรมยังไงจึงจะปรับปรุงแก้ไขใจดวงนี้ได้ ท่านจึงใช้ตปธรรมคือศีลสมาธิปัญญา ศีลสมาธิปัญญาก็คือท่านจำแนกออกมาว่า สัมมาทิฏฐิ อันนี้คือปัญญาสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปวาจากัมมันโตอาชีโววายวายโมสติสมาธิ สรุปแล้วมรรคแปดเนี่ยมรรคแปดเนี่ยก็คือ เออท่านแยกออกเป็น ปัญญา ศีลสมาธิ ปัญญาศีลสมาธิ กลั่นกรองไตร่ตรอง ชำระ ดวงวิญญาณคือชำระกิเลสราคะโทสะโมหะ ออกจากพระทัยใจขององค์ได้ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณในวันเดือนหกเพ็ญที่โคลนต้นโพที่ประเทศอินเดีย จากนั้นพระองค์ก็ได้ประกาศว่าชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายแล้ว เราจะไม่มาเวียนว่ายตายเกิดอีกแล้วสิ่งที่จะทำให้เวียนว่ายตายเกิดคือกิเลสราคะโทสะโมหะนั้น เราชำระออกจากใจของเราแล้ว เราเป็นไทยแล้วเราเป็นอิสระแล้วเราไม่อยู่ใต้ อำนาจของกิเลสราคะโทสะโมหะแล้ว นี่แหละ ในเมื่อพระองค์ได้ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณในโคลนต้นโพในวันนั้นวันเดือนหกเพ็ญนั้น พระองค์ก็ได้ เสวยวิมุตติสุขจากนั้นก่อนพระองค์ได้ เดินมาโปรดปัญจวัคคีย์ทั้งห้านะพูดอย่างรวบรัดให้เข้าพวกเราเข้าใจง่าย จากนั้นพระองค์ก็บัญญัติ มาแสดงธรรมให้ปัญจวัคคีย์ปัญจวัคคีย์ได้ฟังธรรมเทศนา ของพระพุทธเจ้าจากนั้นก็โปรด ไปเรื่อยๆนี่แหละสรุปแล้วก็คือ พระพุทธองค์โปรดพระองค์ก่อนพระองค์ได้ตรัสรู้ก่อน พอได้ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแล้วก็ไปเทศนาว่าการพอเทศนาว่าการแล้ว ได้ลูกศิษย์ลูกหาขึ้นมา เออบางคนก็อย่างที่ลูกศิษย์หลวงพ่อที่ดุเออด่าว่ากล่าวเมื่อกี้เนี่ยนะเออพระทั้งหลายอย่าลืมตัวนะ ให้อยู่ในกรอบของศีลธรรมนะ เอออย่าเทเลอทะล่านะ ให้สำรวมกายวาจานะ ที่หลวงพ่อได้พูดเนี่ย อันนี้ก็คือพระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ซะก่อนท่านจึงบัญญัติเรื่องศีล การอยู่ด้วยกัน การอยู่ด้วยกัน จะทำยังไงถ้าพระพุทธองค์มีองค์เดียวพระพุทธองค์คงจะไม่บัญญัติเรื่องทานเรื่องศีล เรื่องกฎระเบียบ เพราะเหตุไรเพราะพระพุทธองค์ได้ตรัสรู้แล้วก็จบ แต่นี้พอมีหมู่มาเนี่ย พอได้แสดงธรรมให้มีหมู่มีเพื่อนมา ต่างคนก็ต่างออกนอกลู่นอกทางบ้างความคิดบ้างความเห็นบ้างอากัปกิริยา การแสดงออกของแต่ละคนบ้าง แต่ท่านองค์ไหนได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ พอเทศแสดงปัญจวัคคีย์ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้วนะ แต่ถึงยังไง ถึงจะทำออกยังไงก็ตามท่านก็ไม่ออก ทำออกไปไม่เบียดเบียนตนและผู้อื่นเพราะท่านเป็นพระอรหันต์แล้ว เป็นผู้สำเร็จรู้แจ้งเห็นจริงแล้ว ถึงยังไงท่านก็ไม่เบียดเบียนตนและผู้อื่นท่านต้องอยู่ในกรอบ อันนั้นก็จบไปแต่ถ้าหากว่าเทศเข้ามาแล้วเกิดความเคารพนับถือเลื่อมใสเฉยๆ เออเห็นว่าโอ้ เขาหน้าเขาหน้านับถือหน้าเลื่อมใสในพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าถ้าพวกเราได้ไปปฏิบัติได้ตั้งตั้งจิตตั้งใจภาวนาใจของเราก็คงจะได้รับความสงบ พอเข้ามา พอเข้ามาอยู่ใหม่ๆก็เออดี พอต่อไปต่อมากิเลสในใจ มันถลุงออกมาเถอะ เออมัน เออมันทะลุออกมาเถอะเออมันเอาเรื่องกิเลสออกมาใช้เถอะเนี่ย เออมันเอากิเลสราคะโทสะโมหะเอากิเลสทางโลกเข้ามาใช้ในทางธรรม มันแปลกอะไรท่เนี่ยมันผิดอะไรท่เนี่ยมันเดินผิดทางใช่แล้วท่เนี่ย พระพุทธองค์ต้องไม่ได้ ต้องบัญญัติเรื่องกฎระเบียบกฎระเบียบการอยู่ด้วยกัน เพราะเพราะเหตุนั้นพระองค์จึงบัญญัติเรื่องศีลฮะนี่แหละความบัญญัติแต่ตามไม่จริงในเมื่อพระองค์ได้ตรัสรู้ตอนนั้นพระองค์ก็ไม่ได้ บัญญัติอะไรเพราะว่า ท่านได้ตรัสรู้จุดนั้นเป็นจุดเริ่มต้นคือจุด ได้สำเร็จพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณตัดกิเลส ในเมื่อท่านตัดกิเลสได้แล้ว ท่านก็เป็นพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณทับเทศให้พระอรหันต์ฟัง พระอรหันต์ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าก็ได้สำเร็จ ก็ไม่มีปัญหาแต่พอมาปุถุชนทั้งหลายนี่นี่เกิดมาสุดท้ายภายหลัง ออกนอกลู่นอกทางบวชเข้ามาแล้วก็ แสวงหาลาภบังหายศบังสรรเสริญบัง ความยินยอมสรุปแล้วก็คือลืมตัวนั่นเอง ว่าข้าเป็นใคร ถ้าเราไม่ลืมตัวนะอยู่ณสถานที่ใดไม่ลืมตัว ข้าคือพระ ยูนิฟอร์มนี่คือยูนิฟอร์มของพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าท่านสอนอย่างไร สอนไม่ให้ลืมตัว สอนให้อยู่ในกรอบหลักพระธรรมวินัย ศีลศีลและวินัยมีอย่างไร เราก็ปฏิบัติตามศีลและวินัยที่พระพุทธเจ้าบัญญัติเอาไว้นั่นแหละ พระทั้งหลายจะน่าดูมองแล้วก็น่าดูสวยงาม ใครๆมองเห็นในพุทธบริษัทสี่ด้วยกันมองเห็นแล้วก็น่ากราบน่าไหว้น่าเคารพสักการะบูชา แต่ว่าถ้ามองมองดูถ้าเป็นกิจกิเลสลืมตัวจะมาแล้ว ทำอะไรออกนอกลู่นอกทางอย่างนั้นแปลว่าพระออกนอกลู่นอกทางพระไม่อยู่ในกฎนะไม่อยู่ในกฎยนไม่อยู่ในระเบียบวินัย อย่างนั้นแปลว่าพระอลัชชีไม่มีหิริโอตตัปปะ ไม่มียางอายทำสิ่งไหนก็ทำออกไปอย่างนั้นใช้ไม่ได้นะให้เพราะนั้นขอให้พระลูกพระหลานทั้งหลายให้ตรวจตราดูตนเองอย่าลืมตัวเอง ถึงมาอยู่ที่นี่หลวงพ่อไม่ให้ลืมตัวเองนะหลวงพ่อเนี่ย อ่อนน้อมถ่อมตนอยู่ตลอด ลำลึกถึงพ่อแม่ครูบาอาจารย์พาดำเนินมายังไง พระธรรมวินัยของพระพุทธเจ้าท่านบัญญัติวินัยศีลและวินัยอย่างไร นี่แหละหลวงพ่อจะเดินตามแนวแถวของพระธรรมวินัยพระธรรมคำสอนของพุทธะ แต่ก่อนที่พระพุทธเจ้าจะบัญญัติเรื่องศีลและวินัยกฎระเบียบทั้งหลายให้พวกเราปฏิบัตินะ ท่านได้ตรัสรู้ซะก่อนนะลูกหลานนะ ท่านได้ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณซะก่อนจุดนั้นเป็นจุดใหญ่จุดเริ่มต้นจุดจุดเริ่มแรก แต่ถ้าว่าพวกเรา เออไม่อยู่ในกฎไม่อยู่ในระเบียบไม่อยู่ในวินัย เออเราจะเข้าไปถึงจุดนั้นก็ยากอีกทีนี่เออเพราะอะไรเพราะว่าใจของเรามันหยาบ มันออกนอกลู่นอกทางมันตะล่อมเข้าไม่ได้เพราะนั้นพระพุทธเจ้าจึงบัญญัติให้บัญญัติ เรื่อง ศีลซะก่อนสำรวมกายวาจาให้เรียบร้อย ชื่อว่าศีล เมื่อเป็นคนผู้มีศีลแล้ว มองดูการกระทำการกระทำของตนเองทางอดีตถึงปัจจุบัน ในขณะนี้ เราไม่ได้ทำความชั่วเสียหาย เราไม่ได้ไปด่าใครเราไม่ได้ไปชกไปต่อยไปตีใครเราไม่ได้ว่ากล่าวใคร เราไม่ได้ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเราไม่ได้ทำล่วงละเมิดผิดวินัย เราก็ เมื่อเรามองดูตัวเอง สำรวมศีลของเราดี เวลาเราเรานั่งสมาธินะใจของเราก็ไม่วิตกไม่กังวลเลย ใจของเราก็นิ่ง พอนิ่งจิตใจเข้าสู่ความสงบ เมื่อจิตใจเข้าสู่ความสงบเป็นหนึ่ง เมื่อจิตใจความสงบแล้วนำมาพิจารณาทางด้านปัญญาก็เกิดเป็นปัญญาที่แท้จริง นี่แหละอันนี้คือพระพุทธเจ้าบัญญัติเรื่องศีล เรื่องศีลและวินัยเนี่ยเพื่อให้พระทั้งหลาย พระสงฆ์ทั้งหลายที่เป็นสากยบุตรเป็นบุตรของพระพุทธเจ้าท่านจึงให้มีกฎมีให้มีระเบียบ แต่ตามไม่จริงถ้ามุ่งมั่นในอัตในธรรมจริงๆ อย่างพระรุ่นแรกนะก็ไม่มีปัญหาพอภาวนาไปแล้วได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้วก็จบเลย ไม่ต้องรักษาวินัยไม่ต้องรักษาศีลเพราะศีลและวินัยเป็นอัตโนมัติของพระอรหันต์อยู่แล้วนะ ท่าน ถึงจิตบริสุทธิ์แล้วท่านจะไม่ทำขนาดคิดไม่ทำคิดไม่ทำความชั่วแล้วท่านจะทำความชั่วได้ยังไงท่านจะพูดความชั่วได้ยังไง เออเพราะเหตุไรเพราะใจของท่าน เป็นผู้บริสุทธิ์แล้ว มันออกมาจากใจทั้งหมด เออเพราะนั้นให้พวกเราตรวจตราให้เป็นจิตใจเป็นสมาธินะ พระลูกพระหลานคณะทาญาติโยมทั้งหลายนะ นี่แหละเรื่องจิตใจเรื่องสมาธินะเป็นสิ่งจำเป็นสำคัญอย่างที่หลวงพ่อได้พูดได้กล่าวไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่หน พวกเราจะนั่งสมาธินะ วันไหนที่เป็นวันพระหรือวันสำคัญ เราควรจะนั่งสมาธิเลยทุกวันดีที่สุดนะ ถึงจะมากหรือน้อยก็ควรจะฝึกเอาไว้ไม่ให้มันเกิดสนิมนะ อย่างน้อยก็ เอากระดาษทราย ถูเหล็กสักหน่อยกอดกอดสักสองสองสามทีก็ยังดีกว่าที่เราไม่ถูเฉลยนะ ถ้าปล่อยปะละเลยเป็นปีเป็นเดือนก็มาสนิมเป็นเกลอะขึ้นเกลอะขึ้นนะแต่ถ้าว่าเราถูทุกวันตรงไหนที่มันเกลอะแล้วก็ถูตัวนั้นแรงๆสักหน่อย จากนั้นก็ พอสนิมอย่างน้อยมันก็ วันไหนมีเวลามากถูให้มากเอากระดาษทรายขัดให้มาก ผลที่สุดสนิมมันก็ไม่เกิด ผลที่สุดก็นะ สนิมไม่เกิดไม่เกลอะกิเลสราคะโทสะโมหะ ไม่อยู่ในจิตใจ จิตใจตรงนั้นก็บริสุทธิ์ขึ้นมาเรื่อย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  จนรู้แจ้งเห็นจริงได้แต่ถ้าพวกเราปล่อยปละละเลยไม่ได้สนใจ สมาธิไม่เคยทำ ทานศีลภาวนาไม่เคย สนใจไม่เคยปฏิบัติเลย ไม่เป็นผลดีนะลูกหลานนะ นี่แหละคือหลักธรรมคำสอนของพุทธะแต่หลวงพ่อพูดไปที่ไหนที่ไหนหลวงพ่อก็ว่าตายแล้วเกิดนะลูกหลานนะ เพราะพระพุทธเจ้าท่านตรัสรู้ วันแรกนะปุเพนิวาสานุสติญาณบอกชัดเจนอยู่แล้วเนี่ย ปุเพนิวาสานุสติญาณระลึกชาติหนหลังได้นะ พระพุทธเจ้าระลึกชาติหนหลังได้จากนั้นเราไปดูซิในพระไตรปิฎกนะ พระพุทธเจ้าเกิดสิบชาติมีอะไรบ้างห้าร้อยห้าสิบชาติมีอะไรบ้างห้าร้อยชาติมีอะไรบ้าง อันนี้ท่านพูดมาเป็นประเมินเท่านั้นเองแต่มากกว่านั้น เออเป็นหมื่นหมื่นเส้นแสนชาติที่ดวงวิญญาณจะได้มาเกิดในวัฏสงสาร แต่พระพุทธเจ้าท่านท่านพูดในพระไตรปิฎกไว้ไว้นะ พระพุทธเจ้าในเมื่อได้ปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้าแล้วเนี่ย เมื่อได้รับพยากรณ์แล้วเนี่ย จะไม่เกิดเป็นพวกสัตว์ที่ไม่มีกระดูกท่านว่านะพวกปลิง พวกปลิงบ้าง พวกไหนที่สัตว์ไม่มีกระดูก พวกตัวบุ้งอย่างเนี้ย พระพุทธเจ้าจะไม่ได้ไปเกิดนอกนั้นท่านไปเกิดหมดท่านว่ากันนะเพราะนั้นอันนี้คือท่านพูดในพระไตรปิฎกอันนี้พวกเราก็ฟังเอาไว้เพราะนั้นพวกเราท่านทั้งหลายเนี่ย อืมถ้าหากว่าพวกเรายังเวียนว่ายตายเกิดอยู่เนี่ย เราก็คงจะ เราไม่ได้รับพยากรณ์อย่างที่พระพุทธเจ้าพวกเราพร้อมจะไปเกิดเป็นหนอนเป็น ตัวบุ้งเป็นแมลงอะไรได้ทั้งนั้นแหละถ้าว่าเราไปปฏิสนธิไปยึดที่ไหนนะเพราะนั้นขอให้พวกเราเกิดมาพบนี้ชาตินี้ได้พบพระพุทธศาสนาได้พบพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าได้พบพ่อแม่ครูบาอาจารย์ เเราจะลุ่มหลงอะไรมากมายนักหนาในโลกเนี่ย ถึงยังไงยังไงกันบุญวาสนาบารมีของเราก็คงจะเพียงแค่นี้แหละเอาละ การเป็นอยู่ทางโลกเนี่ยเราก็พยายามทำให้ดีที่สุด มันขยันให้มากที่สุดแต่พร้อมกันก็อย่าลืมศีลธรรม ศีลธรรมในจิตใจในพวกเราอย่าลืมไหว้พระสวดมนต์นั่งภาวนาปฏิบัติ เอาคุณธรรมศีลธรรมจริยธรรมเข้าสู่จิตใจนั่นแหละอันนี้แหละคือเป็นหลักนะจิตใจที่ พวกเราหาหลัก หากุศลเข้าสู่จิตใจคือหลักยึดทางด้านจิตใจของพวกเรา นอกนั้นไม่มีไม่มีอันยึดนะลูกหลานนะไปยึดทรัพย์สมบัติแล้วก็แล้วไปยึดลูกหลานแล้วก็แล้วไปยึด สิ่งวัตถุยศถาบรรดาศักดิ์แล้วก็แล้วนะ มันไม่มีที่ยึดหรอกเหล่านั้นนี่แต่ยึดคุณงามความดียึดบุญกุศลในจิตในใจเท่านั้นจะเกิดประโยชน์นะ ต่อนนี้ไปรับพรนะทีนี้นะพระสงฆ์อนุโมทนาให้พร ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปัฏฐิตังตุมหังคิปเมวะสมิชตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติระโสยถา สัพพิติโย
วิวัชชัน
ตุสาภาโร โค วินาศตุมา ภาวะตวันตรายโย สุขีทิ คายุโก ภาวะอภิวันทนาสีลิสานิ จังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏฐานติอายุวันโน สุขัง ภาลา ยุโดปราโดทีโร วันนโดปฏิภาณโด สุขัสสดาตเมธาวีสุขังสวัติคัตติ อายุงรัตวาพลังวานังสุขันจะปฏิภาณโด ดีขายุยาสวาโหติยาทายาตุ
ปปาจติติ
ภวตุสัพพมังกะลังราคันตุสัพพเทวตา สามบามบุทธานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังกะลังราคันตุสัพพเทวตา สามบาธัมมานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังกะลังราคันตุสัพพเทวตา สามบาสังฆานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเต